มัดแม่อ่านแม็กแม็ก
ให้ผมนำเด้อ มื้อนี้ข้าวแลงพี่น้องแซ่บคือเก่า
โอ้ยคนรวยด้วยคนพื้นที่อ่ะ
เหรอ
แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบเป็นแบบเขามัดเป็นกระทง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับผม
โอ้โหดีดีได้ได้ไปใบ
มื้อนี้พ้อกับแซ่บคือ
อืม
แม่เขาได้มาสองใบสามใบแม่ก็บอกใบเดียวก็ได้ใบเดียว
เก่าครับผม แซ่บคือเก่าครับผมมาพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนำเด้อ
ได้กระทงเดียวต้องไปแกะอีกเขาไม่มีมัดแม่อ่านแม็กแม็ก
มื้อนี้ข้าวแลงพี่น้องแซ่บคือเก่า
โอ้ยคนรวยด้วยคนพื้นที่อ่ะ
เหรอ
แล้วเก็บมาแล้วก็ใช้เลยนะ
อืม
แม่บอกว่าถ้าเก็บมาก็ให้ใช้เลย
อันนี้แกเป็นแกงหยังเกาะพี่น้อง บ่ฮู้คือกัน
ใช่ไหมล่ะ มาให้ใช้เลย
ถือดีๆระวังหล่น
อ้าวไม่มีคนกินข้าวพี่ใช่ไหม
ไม่
มันไม่กินหรอก
อืม
ฮะ
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
ข้าวพี่ไม่อร่อยใช่ไหม
ก็กินหน่อไม้เอ๊ะกินหน่อม่า
อืม
อะไรของเองวะ
กินมาม่าไปไง
เอาใกล้ๆให้เห็นนี่เห็นหัวแค่นั้นน่ะ
ไปหาข้าวเย็นบ้านตรงนี้ก่อนเว้ย
เห็นกับข้าวเห็นหัว
ฮะ
เห็นหัวแล้วเนี่ย
ข้าวเย็นบ้านตรงนี้ก่อนเลย
เห็นกับข้าวด้วยเอาตั้งองศา
เห็นกับข้าวแล้ว
เดี๋ยวนี้บอกว่ามีข้าวเย็นเยอะ
ยืนขึ้นตั้งองศาเอาสูงกว่านั้นอีกเออ
เหรอ
เดี๋ยวข้าวเย็นบ้านตรงนี้ก่อน
สวัสดีครับพี่
ตากล้องไม้พี่น้องตากล้องไม้ก็จ้างประมาณ
ข้าวให้มัน
สวัสดีครับพี่
ห้าสิบบาทสิคุ้มบ่กับบ่ฮู้คือกันพี่น้อง
พี่ชื่ออะไรครับ
แซ่บคือเก่าพี่น้อง
พี่ชื่ออะไรครับ
อืม อ้าวนึกว่ามันกลนมันพี่น้อง
อะไรนะ
ของแซ่บ
ออฟเหรอ
พี่น้อง ของเบิ่งกับเขานะ
แค่อยากรู้ครับแต่ผมไปแต่งตัวแป๊บ
เขามาเบิ่งกับเขาพี่น้อง
นี่ไม่ได้ยินเสียงเด็กนักเรียนเลยว่ะ
เขาเบิ่งกับเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่ครับ
ครับอ๋อมีอันนี้โทรศัพท์เป็นนี่ใหม่แล้วเหรอ
พี่น้องคำยังไงเลย
ทำไมอะอ๋อทำไมมีอ๋อไอ้เครื่องนั้นอะ
อืม
ที่ไปทำ
แม่เขาซื้อเคสให้
เอาซื้อเคสให้
อืมแล้วก็ไปติดฟิล์มกระจก
อ๋อ
ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ
ติดกระจกว่าเออจะไม่แตก เอาข้าวอยู่นี่ก่อนเลย
ส่องแซ่บคือเรามีธุระพี่น้อง
ข้าวให้กินกัน
มีธุระ
เอ๊ะเดี๋ยวมึงรอกูรอแป๊บ
อืม
รอกูแป๊บ ไม่ได้
มื้อแลงพี่น้อง มื้อแลงอาจจะเฮ็ด คลิปตำบักหุ่งกินกับลวกผักนะพี่น้อง แซ่บคือเก่า พี่น้องเห็นหน้าผมบ่พี่น้องมือกล้องใหม่นะพี่น้อง จ้างห้าสิบบาท ขอโทษขออภัย มือกล้องอาจสิบ่ เห็นปานใดพี่น้องแต่ว่าก็ขอให้เห็นหน้าเห็นหัวก็พอเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม
เราขอกินหน่อยก็ไม่ได้ขี้หวง
อย่าให้หลุดมือเด้อพี่น้องตากล้องเด้อ อันตราย ถือกันได้ย่านได้ย่านพี่น้องเอ้ย กระดูกพี่น้อง ฝีมือขนาดครับแม่ครัว แซ่บคือเก่า มะเขือที่ได้มาแม่นบ่ พี่น้องมะเขือ เข้ามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเห็นหน้าเลยอืมอืมนั่นแหละโอเค พี่น้องก็อยากเบิ่งใกล้ๆอยากเห็นหน้าเห็นเขาเนาะพี่น้องเนาะ แนมไกลบ่เห็นหยัง โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ สมชื่ออีหลีพี่น้องแซ่บคือเก่า
มันเผ็ดลูก
อืมอืมอืม ผมขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้อง มือกล้องก็ใจเป็นสั่นพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อ โอ้ จะมันกินข้าวแซ่บพี่น้อง พาพี่น้องพาข้าวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ตักข้าวอีกวันครับบวง
อืม อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ มาแล้ว ใส่น้ำปลาครับพี่ เดี๋ยว ผมแซ่บเพื่อเอากับสิพาไปเบิ่งเพิงเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเพิง ไปเอาเพิงบ่หรือแนวใด อ้าวให้เลยพี่น้องเนาะพี่น้อง สมซื่อพี่น้อง แซ่บคือเก่าขอมาใกล้ๆพี่น้อง
ข้าวเหนียว
ตากล้องห้องก็ ก็อยู่อนุบาลพี่น้อง ขอโทษขออภัย
เปิ้ลเองไม่ร้อนเหรอเองไม่มืดเหรอ เฮ้ยหนังไม่ได้จบยังอ่ะอู้จบเลย มันไปถึงไหนแล้ววันเนี้ย
อืม แจ้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ
จะอวสานเนี่ย ลืมไปว่านะนึกว่านึกว่าพูดอะไรกับใครมาดู โทษทีโทษทีหัวใจ ใจ อืม แดกวะแดกไม่แดก
แซ่บพี่น้อง
ใจทำใจส่งมามืดอีก
แซ่บคือเก่าโอ้ย
มืดอีกแล้ว
บ่ทันอิ่มพี่น้อง
เรื่องเข้า
ข้าวบ่พอจะมันแซ่บหลาย อืม จ๊อกมันเขาเอิ้นแกงหยังพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืม
เช้าไปกินที่หมูป่าแกงต้มขาไก่หมู มันกินกับข้าวไปเช้าหมดว่ะ
หมด
ไม่หมดที่กลับมาพี่ไม่เจอ สงสัยหมดแล้วแหละ เราคงกินหมดแล้วเหลือไว้ก็เดี๋ยวบูดไง มันกะทิของเมื่อคืนเลยแช่เย็นไว้น่ะ
วางเว้นกินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง
ลืมอีกแล้วเหรอ
ตอนข้าวแลงนี่โอ้แซ่บดีพี่น้อง
ใจตัดเลยใส่มาซะ
มะเขือ
เอาสลัด
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้า
เอาล่ามาเกลือกินนะ
สำหรับมื้อนี้เขาไม่ใกล้พี่น้อง
กินน้ำเอามา
ผมแซ่บคือเก่านะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า
แล้วมีคณะปูอ่ะ น้ำมีเยอะไหม
สำหรับคลิปนี้แซ่บคือเก่ากะสวัสดีครับ
ฮะ